เดี๋ยวก็แห้ง 10 กิโล อันนี้มีกลุ่มคณะที่จะไปเดินดอยมดนะคะ มีอยู่ สองคนใช่ป่ะ น้องผู้หญิงเดินตัวเบาเลยใช่ป่ะ
เขาจะมีป้ายบอกว่าให้เก็บไม้เท้าให้เก็บโทรศัพท์มือถือเนาะ จุดอันตราย ขอบคุณครับ
ได้ปะล่ะ น่าจะขับได้นะ
ก็ไม่ขับได้แต่ว่าสุดท้ายมันเดินลงมาแล้วมันเป็นอีก จุดเดินขึ้นกับจุดกลับคนละที่
มันคนใช่ใช่
เพราะว่าต่อรถยาง
บ้านเขาแบบน่ารักอ่ะมันมีลำธารแบบ สวยอ่ะ เออ กินก๋วยเตี๋ยวบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ดีจ้า เก็บก่อน อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว อืม อืม หวานเจี๊ยบ นี่นะคะก่อนจะ ดอยมดเขาเดินเฉพาะฤดูนี้เหรอคะ หรือว่า
ครับ
แค่แบบฤดูเดียว ฝนเดินไหม
ถ้าหน้าฝนว่าคนบางคนก็ขึ้นมาอยู่ครับ
อ๋อ
มันน้อยครับน้อยบางคนน้อยคนที่ขึ้นมาหน้าฝนอ่ะ
น้อย ค่ะ
ดอยลูกคนอ่ะ
ไหนคะ
ละ
อ่ะ
ดอยลูกกลางอ่ะ
ดอยลูกกลาง
ไปพักลงน่ะ
อ๋อ
ไปพักดอยลูกน่ะ
อ๋อมันอยู่ใกล้ขนาดนี้มันเลยชันขึ้นชันลงชัน
อยากถามทำไมถึงชื่อดอยมดนะคะ มันต้องมีประวัติความเป็นมา
อ๋อพ่อดอยลูกนี่มันแบบมีก็ไม่ใหญ่ครับมันจะมาเป็นดอยบมันเป็นดอยลูก ไอ้คล้ายๆตะกอนคนตะกอนเปิ้นว่าดอยผีปันน้ำ
ดอยผีปั้นน้ำ
เพราะครับน้ำจะออกดอยลูกนี่ดิดอยลูกเดียวอะ
ค่ะ
ไปฟังตั้งเชียงใหม่ฟังเชียงรายอะทั้งสองทางอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะกลายเป็นหน้าแม่ลาวก็คือจะอันออกจากดอยลูกนี้มาหมดอะ
อืม
ดอยลูกเดียวแม่น้ำมันมีกี่สายอ๋อลงหน้าแม่ลาวลงหน้าแม่จะดี
อ๋อ อ๋อลง
ถ้าลงไปทางเชียงใหม่หน้าแม่คอทดหน้าแม่ปิงอ่ะ เนี่ยดอยลูกเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นขุนน้ำ
เป็นขุนน้
แล้วก็ตั้งบนนี่มัน ไอ้ที่กลางที่ไปจะไปนอนกลางร้านกลางเต้นมันจะมด มันมีกระหญ้าบดายมันมีก็ไม่ใหญ่อะครับ บนอ่ะ
ำอ๋อ
นับไปเลยคนดอกกอนบนห้องอ่ะดอยมด
อ๋อ ดอยมด
ครับ
มดเยอะ
ครับ มันมีก็ไม่
มันเป็นดอยมด
มันหมด
มันเป็นดอย
ค่ะ
หมอมอมา
หมดเออดอย
อ๋
อะไรนะ
หมด
อ
ดอย
มัน
มัน
หมด
คือดอยหมด
คือดอยหมดอย่างเข้าใจ
อ๋อดอย
ดอยมด
แล้ว
หมด
คนเมืองมันฮ้องว่าดอยมด แล้วก็มันก็เลยเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนไปอีกก็
อ๋อ เป็นดอยมด
เพราะว่าบิ๊กเอ็มมาสันนิษฐานบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะชื่อดอยหมด
อ๋อ เออ
บอกบิวแต่ว่าพอคนเมืองเขาใช้ภาษา
อ่า
ก็เลย
สำเนียงมันก็เลยเป็น
อืม
ดอยมด
คน
โอเค get แล้ว
หนึ่งสองสาม
นี่ครับตรงนี้วิดีโอนะครับพี่ ครับ
เรียบร้อยเนาะ
ใช่ครับ
1,800ถูกต้อง
1,800กับ5 เมตร 1,805 เมตรผมพูดผิด
เริ่มที่ 1,300ค่ะ เราเริ่มที่ 1,300
เริ่มนี่ครับจุดนี้เลย
อืม
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น
มันก็เลยชันหน้าตั้งไง
ใช่
เขาบอกว่าก่อนที่จะชื่อดอยมดคือ
ดอยหมด
ดอยหมด
ครับหมด
เห็นไหม
เออเห็นไหม
แรง
ดอยหมดเห็นไหม
หมด
หมด
แต่
อืม
แรงหมดทุกอย่าง
ว่าภาษาพื้นเมืองเวลาเขาอู้เป็นสำเนียง
ใช่ครับ
ดอยมด
ดอยมด
ดอย
ดอย
ดอยมด
มดดอยมด
มด
อ่า
ดอยมด
อ่า
ดอยมด
ก็เลยกลายเป็นดอยมดในคนไทย
อืม
ครับไกด์ เนี่ยครับระยะ
อืม
เดินมาแค่นี้เองนะ
เสียงหายใจแรงมากเลยอ่ะ
เราเริ่มแล้วเนาะ เออ
เสียงหายใจแรงมาก
นี่แหละเกาะคนแข็งแรงอะ
ระบบหายใจดีเหรอพี่
ฮะ อะไรนะ The first time มันเป็น มันเป็นเมล็ดกาแฟใช่ไหม
ใช่เนี่ย
เมล็ดกาแฟกินได้เลย
หวานมากบิ๊กเหมือนกินตะขบอ่ะ
อืม อืม อืมหวาน
โอ้ยเหรอ
จริงเหรอ
เป็นผลไม้ทั่วไปครับ หายใจน้อยๆ ยังไงหายใจเยอะ
ฮะ หายใจนี่ยังดีถ้าหยุดหายใจนี่เรื่องใหญ่นะ
อ๋อครับ
บอกก่อนนะ
เดี๋ยวเวลาเราหยิบออกมันหยิบง่ายครับไม่เป็นไรครับ ลำบากใช่ครับเดี๋ยวเราหยิบ
เราเดินแบบไหล่เขาเนาะเพราะว่าข้างๆก็จะ ถ้าลื่นไปก็ลงเหว กิ้ง โอ้โห ขึ้นแล้วนะคะ โอ้โห
โดนทิ้งช่วงเลยอ่ะ
เออ
ทางขึ้นนี่โดนพี่โก้ทิ้งช่วงเลย
โอ้ ทางขึ้น มีทางลัด โอ้
โอ้คุณหมออย่ามาอยู่สุดท้ายนะ
ไปกันเลย
เป็นล้วน
เป็นป่าแบบ ธรรมชาติมากค่ะทุกคน ถ้าใครมาก็รบกวน เอาไม้โพมาด้วยนะคะ ไม้เนี่ยค่ะ มันช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าทางอ่ะ จะเป็นแบบ ไหลเขาด้วยค่ะ เดินไหลเขาแล้วก็ขึ้นเขา แล้วก็แบบเนี้ยค่ะ ป่าหญ้าคา น่าจะเรียกว่าหญ้าคานะ ถามว่า ตอนนี้ยังไม่จบทริปแบบว่าเดินขึ้นลงนะคะ ความยากง่ายก็ยังประเมินไม่ได้ แต่ ที่เดินมามันก็ ไม่ได้ยากมาก แต่ ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ยังพูดอะไรเยอะไม่ได้ค่ะ ถามว่าจ้างลูกหาบไหมดีค่ะทุกคน ลูกหาบเขาจะมีการชำนาญแล้วก็ มีเทคนิคในการเดิน เพราะว่าเขาหาบบ่อย
เดี๋ยวมุมนี้สวย
ฮะ
เขา มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เฮ้ยพี่ถ่ายเป็นคลิปอยู่ มุมไหนตรงนี้ใช่ไหมคะ
นี่ก็ได้
สภาพหน้า อันนี้เรามาครึ่งทาง
สวยอยู่สวยอยู่
สวยอยู่ยังสวยอยู่ใช่ไหมคะ
ถ่ายผมเลย
นั่นไง
ถ่ายรูปหน่อยไว้บอย
<laughs> โอเค
นี่ไงพี่ ยิงอย่าไปโชว์แก้วสิ
เอา
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ผมก็ตกใจเหมือนกัน
นึกว่า
ผมนึกว่าเอา
Y6 เป็นเรื่องเลยนะ
นึกว่าไม่ได้เลยครับเนี่ย
แต่คือแบบถ้ามันมาโดนแล้วอ่ะมันฉีดได้แต่ถ้าแบบยังไม่โดนอ่ะ
ยก
เขบอกว่าไม่กลัวเรียกก็ได้
อืมขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอให้มันโดนก่อนเขาฉีดนั่นไง
ถือไว้ก่อน ค่อยไป
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็แห้ง
เปียกแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
เซเซ ไอ้ยะ
ต้องมากินข้าวที่
อืม
แซ่บ
แล้วผมนั่งมายาวนะ
เดี๋ยวเก็บนี้ ไป ขอคืนคำ
เราเดินขึ้นกันอย่างเดียวนะคะตอนนี้ ค่อนข้างเหนื่อยเลยแต่พวกเราก็ค่อยๆเดินค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน ไม่ไหวก็ต้องไหว สำคัญมากนะทุกคนต้องเอาไม้โพมาด้วยนะ มันช่วยได้เยอะเลย เพราะว่า เป็นขาขึ้นตลอดค่ะทุกคน อากาศข้างบนนะคะก็คือ มันไม่ร้อนมากค่ะเพราะว่ามันมีต้นไม้ได้ร่มไม้ แบบไม่ให้ร้อนแบบ แล้วก็ ผ่านลำธารนิดนึง แล้วก็จะมีแบบ ไอเย็นมาอย่างเงี้ยค่ะกระทบผิวมันทำให้เราไม่ร้อน ไม่ร้อนแบบ ไม่ร้อนไม่เหนื่อยแรงมากแต่เราจะมาเหนื่อยแรงตอนขึ้นเขาเนี่ยค่ะทุกคน มันเดินขึ้นตลอดเลยขึ้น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 แต่ว่ามันก็มีจุดให้เราแบบ พักอะค่ะทางตรงทางเรียบนิดนึงให้เราแบบ พักขา โอเคค่ะทุกคน ขึ้นต่อไปค่ะ น่ารัก น่ารักท่าทาง โอเคตั้ง นี่
ตรงนู้นนะคะ เราจะขึ้นไป
ตาเหลืองมาแบบแรงเหลือ
<laughs> เราได้เจอแล้วค่ะ
แรงเหลือว่ะ
ถึงตรงนั้นค่ะ อันนี้จะเป็นดอยมดของเรานะคะทุกคน เราต้องเดินขึ้นไป แล้วเราลงจากตรงนี้ นี่ แล้วก็ แล้วค่ะทุกคนใกล้ถึงแล้ว อันนั้นดอยมดของเราเห็นสะพานเหลืองนะคะ สะพานเหลือง เดี๋ยวเราต้องเดินไปจนถึงตรงนู้นเลยค่ะ
เนี่ย
แล้วก็เริ่มต้นจาก
ก็เลยซู
นี่ก็เป็นสถาน
มสะพานเหลืองให้ครับ
สูงตึกตลอด
อีกไกลครับ
ไม่ไกล
เขาบอกว่าเราจะประมาณชั่วโมงครึ่งถึง
ใกล้สำเร็จแล้วค่ะทุกคน โอเค ตาม
พี่ปิ๊กบอกว่าใครจะไปก็ไปฉันไม่เปิดอ่ะ
พี่ปิ๊งมาไหมผมถ่ายรูปให้พี่ ไหมอ่ะ วิวนี้สวยมากเลยนะพี่
จะบอกว่าจุดอันตราย เก็บไม้เท้า เก็บโทรศัพท์ ขอให้เก็บโทรศัพท์ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
<laughs>
เพราะเราต้องใช้มือจับ
อ๋อค่ะมันชันนะเนาะ
ตามไปตามไป
ตามไปตามไป ค่ะ เราต้องเดินไปอีกนะคะ
เดินไปนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
เราเดินไปนิดเดียว นิดเดียวตั้งแต่3 ชั่วโมงที่แล้ว
เก็บก่อนเก็บก่อน
ดอยลังกาครับ
ไหนคะ
นู่นนะฝั่งนู่นครับ ตรงเรดาร์นะฮะ
ฝั่งนู้น ตรงเรดาร์
เรดาร์หนูมองไม่เห็นน่ะ
เออ
นู่นครับ
นู่น
โอ้ หนูไปมาแล้ว
เรดาร์
ลังกาก็เดินวันหนึ่งเหมือนกัน
ลังกายิ่งทำร้าย ดอยลังกา แต่ไม่รู้ขึ้นจากฝั่งนี้เขาขึ้นตรงไหนครับ ถ้าดอยลังกาขึ้นจากทางไหนครับ
เขาจะขึ้นมันมีสองทางครับมีขึ้นเรดาร์กับขึ้นแม่ตอนครับ
อ๋อแม่ตอนในหมู่บ้านใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ผมเคยลงนะโหยังดิ่งเลยอะ
เคยขึ้นจากแม่ตอน
ใช่
แล้วผมไปขึ้นตรง
แจ้ซ้อน
แจ้ซ้อน
อ่า
ไอจุดระหว่างลำปางนะครับ
หนึ่งสองสาม อืม ใกล้แล้วค่ะทุกคน โอ้ย เจ็บหน้าขา ถึงแล้วค่ะ สุดยอด ฮะ อีกนิดเดียว ถึงแล้วทุกคน ลานกลางเต็นท์ของเรา หลังจากที่เราเดินมาประมาณเกือบ5 ชั่วโมง เดินเรื่อยๆเลย ถึงแล้วนะคะดอยมดทุกคน โอ้ หญ้านุ่มหญ้านุ่มอยู่ ถึงแล้วค่ะทุกคน ดอยมดของเรา ดอยมดชมวิวนะคะ ดอยมด นะคะอยู่ที่ 1,805 ระดับน้ำทะเล นี่ค่ะอุทยานขุนแจ เราก็ได้เดินกันมาประมาณ เกือบเอาจริงๆเวลาจริงๆก็เกือบ5 ชั่วโมง <laughs> เดินบ้างพักบ้างค่ะ โอเคค่ะทุกคน
ว้าว พิซซ่าบนดอยนะคะ เชฟพี่บิ๊ก
ยังหาก็หาเดี๋ยวหาคนกินกัน
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
เยอะสว่าง ทำไมเป็นอย่างนั้น
หืม
รั่ว
รั่วเหรอ ต้องเบา
แก๊สอากาศพี่
ฮะ
อากาศมันเย็น
ทำไงดีอะ
ตั้ม
เฮ้ยมันไฟมันลามถึงข้างล่างแล้วน่ะวิก
ไม่ถึงไม่ถึงพี่เย็น แป๊บหนึ่ง
เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เอารองเท้าพี่เก๋ตก
นี่เตาใครเนี่ย
เอาพี่เก๋พี่อากาศของแก๊ส
อืม
เย็นมันยังไม่ร้อนไง
อืม
ของโคน
เมนูบนดอย ยำปลากระป๋อง
คืออยู่บ้านนะกินแค่ข้าวไข่ดาวอ่ะ
กุนเชียง ผัดกะเพรา
บ้านบนดอยบะมีแสงสีบะมี
ไข่เจียว ไส้กรอกพันบรุนตี
บะมีน้ำประปา
แฮม เนื้อหมูทอด
แล้วหุงข้าวยัง
หลังจากที่เราได้ เดินทางกันมาค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลย ก็ขึ้นเขาไต่เขาไต่ เดินขึ้นตลอดแต่ก็ ทางเดินไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ แล้วตอนนี้ค่ะก่อนที่ชนันจะเข้ามานอนเนาะก็อยู่ที่ 12 องศา มีลมบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ก็โอเคเพราะว่าเอาถุงนอนมาสอง เอามาสอง <laughs> อันนะคะ ก็เดี๋ยว ถ้ายังไงค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่ะ จะถ่ายรูปสวยๆให้ดู ถ่ายคลิปสวยๆให้ดูติดตามนะคะ คืนนี้ good night ค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวดูขาลงจากดอยมด
โลกไว้ใจแล้วขอถ่ายรูปด้วยนะ
บิ๊กเอ็มไม้ขาด
แล้วหัวลูกไปไหน
นี่เราย่องตามเขาเลยก็ได้
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเนาะ
ทำไมที่พี่
ฮะ
ไม่เป็นไรครับอยู่
โดนค่าเข้าตา
อื้อหือ อื้อหือ
ไม่ใช่ชน ขอคนหน่อย
จริงป่ะ
เออจริงพี่ทิ้งไปแล้ว
เราก็นึกว่าจะชน
จังหวะได้
ช็อต feel เมื่อกี้เนี่ย
จังหวะโบ๊ะบ้ามากเลย
feel เลย
อ่ะชนก็ได้ชนก็ได้
นะ กำลังแอคถ่ายรูปเนี่ย
หญ้าแบบไม่ได้ทำ
ระวัง
ว่ายน้ำ เล่นแล้ว เล่นแล้ว
ก้อนนั้นแหละมัน
Action
เจี๊ยบ
อืม อืม
ตามไหม
อืม
พี่แก้วพี่แก้วอยู่นิ่งๆได้ไหมไม่ต้องขยับ
มันต้องอันนี้ด้วยนะฮู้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 ด้วยอ่ะ
ป่านะ
เออ ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินเที่ยวดอยมดนะคะ แต่ไม่มดเลยค่ะ เพราะว่าขามานะคะ เราก็จะขึ้นขึ้นขึ้นตลอดเลยนะคะ ตามคลิปเลยขากลับนะคะ เราก็จะลงลงแล้วก็ขึ้นนิดนึงแล้วก็ลงนะคะ แต่ขากลับนี่คือว่าเดินค่อนข้างง่ายนิดนึงอะค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่แบบว่า มันลงแบบลงดิ่งเลยค่ะ ต้องคอยระมัดระวังนะคะ ทุกคนต้องคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์กดติดตามกันได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ Chanan OnAir ทำคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ตั้งนานแล้วพี่โก้เมื่อกี้
นั่งหลังมันได้อรรถรสเนาะแต่ทางมันคงไม่โหดเท่าไหร่เนาะ
ไม่เคยมีใครทักหรอกไอ้ที่แบบว่า ดีๆอ่ะห่วงชาวบ้านอะไรเงี้ยไม่มี
นั่งดีกว่า
สะพายคู่
อันนี้อะไรไม่กาแฟเหรอ
อันนั้นหรือเปล่านะทางรถขึ้นนะหรือทางคนเดินขึ้น นู่นน่ะ ไม่ลาวพี่ ไม่ใช่แม่เจดีป่ะ ใช่พี่ เจดีครับอันเนี้ย โอ้โหดูในตู้ดิเย็นเจี๊ยบเลยครับพี่ เนี่ยในตู้อะแช่ ผมแข่งหม้อแล้ว
ก็ในอุทยานไม่มีขายอ่ะ
เป็นพี่เก๋นี่ก็สึกเหมือนกันเอาไม่เต็มรถดีครับ
ไอ้ยะเฮ้ยตัวเองหน้าแดงแล้วเนี่ยเบียร์หนึ่งกระป๋อง
นิดหน่อยชมพูอยู่
ไอ้ยะ